วันนี้อยู่กับเกม Alchemy Stars อีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะก็เป็นเกม mobile หรือเกมมือถือเหล่าเกมเมอร์คือไม่ได้เล่นเกม mobile อย่างเดียวหรอกคือเล่นเกมบน
隙に襲いかかってくるものだ。
PC อะไรอย่างนี้ด้วย
巨竜は深い眠りについていようとも
ก็เลยแบบ ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมือถือเท่าไหร่เกมนี้จะสามารถเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ไหมก็คือได้เนาะก็คือใช้
羽を開けている。
Steemulator นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนนะครับในการเล่นเกม Alchemy Stars เนี่ยบนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี่ง่ายมาก พอเล่นในคอมมาเล่นได้แล้ว แต่พอสมมติอัพ patch ใหม่มาอย่างเงี้ยอยู่ดีค้างเข้าเล่นไม่ได้มีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่bavinciplay เย้วันนี้อยู่กับเกม Alchemy Stars อีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะก็เป็นเกม mobile หรือเกมมือถือนั่นเองนะครับ แต่ว่าเข้าใจเนาะเหล่าเกมเมอร์คือไม่ได้เล่นเกม mobile อย่างเดียวหรอกก็คือเล่นเกมบน PC อะไรอย่างนี้ด้วย
危険は気を緩めた隙に襲いかかってくるものだ。巨竜は深い眠りについていようとも
ก็เลยแบบ ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมือถือเท่าไหร่เกมนี้จะสามารถเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ไหมก็คือได้เนาะก็คือใช้
羽を開けている。
Steemulator นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนนะครับในการเล่นเกม Alchemy Stars เนี่ยบนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี่ง่ายมาก อีกทั้งนะครับก็บางคนเนี่ยมีปัญหาในการแบบพอเล่นในคอมมาเล่นได้แล้ว แต่พอสมมติอัพ patch ใหม่มาอย่างเงี้ยอยู่ดีค้างเข้าเล่นไม่ได้มีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกที่เราต้องมีคือตัวโปรแกรม Steemulator เนาะก็คือแนะนำเป็น
Okay.
LD Player แต่ต้องพิมพ์ด้วยว่า 64 บิตนะครับทุกคนเพราะถ้าไม่ใช่ 64 บิตเนี่ยจะไม่สามารถโหลดเกมแล้วก็เล่นได้นะครับ พอเข้าเว็บไซต์ก็คือสามารถเข้ามาโหลดได้เลยของ LD Player เนาะก็ลองเช็คไฟล์ว่าเป็น 64 บิตหรือเปล่า อันนี้ผมก็ลองโหลดมาให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็น 64 แต่ข้างๆอ่ะไม่ใช่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงก็คือถ้าสมมติว่าไม่มีเกม Alchemy Star ให้โหลดเนี่ยก็คือไม่ใช่แล้วนะครับต้องมีคำว่า 64 บิตนะครับเมื่อโหลดมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งมันให้เรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งไปแล้วกดคลิกโปรแกรมขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ search คำว่า Alchemy Star นี่นะครับก็จะสามารถถ้าสมมุติเป็น 64 บิตเนี่ยก็สามารถกดติดตั้งได้นะครับอันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกเพื่อเข้าเล่นเกมได้เลยตามปกตินะครับก็นี่ก็คือวิธีการเล่น Alchemy Star แบบง่ายๆเลยนะครับก็คือจริงๆอ่ะใช้ Simulate แบบใช้ Simulate แบบจริงๆใช้ Simulator ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเราใช้ LD มาโดยตลอดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วมันก็ลื่นแล้วก็ภาพก็สวยงามนะครับ มาอีกเรื่องหนึ่งหลังจากเราสามารถเล่นเกมAlchemy Stars เนี่ยบนคอมพิวเตอร์ของเราได้แล้วเนาะบางทีเนี่ยมันมีการอัปเดต patch ใหม่ต่างๆ มาแล้วเฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้วะทำไมมีความค้างนะครับ อันนี้เราก็ปวดหัวปวด head อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีแก้ปัญหานะครับ ซึ่งง่ายมากเลย อย่างแรกนะครับให้ทุกคนไปที่ฟันเฟืองนะครับ หรือตั้งค่านั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ตรงการตั้งค่าขั้นสูงคืออันแรกกันแหละนะ ไปตรงที่ดูตรง CPU กับ RAM นะครับ RAM ก็แนะนำให้เป็นแบบตาม RAM ที่เรามีอ่ะทุกคนนะฮะ อย่ากระแดะไปแบบว่าเออสูงกว่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันจะบ้งนะฮะ ให้ไปแล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายนี่ทำให้เราสามารถเล่นได้นะครับในการอัปเดต patch นะครับ ก็คือให้เปลี่ยน CPU core เนี่ยเป็น1 core นะครับ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็ให้เรากดบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางโปรแกรม LD Player มันจะถามว่า restart ไหมก็ restart ไปเลยนะฮะ เมื่อ restart เสร็จแล้วเนาะก็ให้เราเข้าเกม Alchemy Star นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราคลิกเริ่มเกมโหลด patch ตามปกติ ปัญหามันจะอยู่ว่าบางคนเนี่ยพอทำแบบนี้แล้วก็คือสามารถโหลด patch ได้เลย แต่ว่าบางคนเนี่ยโหลดไปค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยแล้วมันก็ค้างอีกไม่มีปัญหาเราก็กดปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดโหลดใหม่นะครับถ้าแบบนี้ไปเรื่อยเหมือนฝืนให้มันไปเรื่อยๆมันก็จะไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน จนมันโหลด patch เสร็จนะครับ ใช้ 1 core แล้วเข้าเล่นเกมได้ ซึ่งข้อเสียของ 1 core เนี่ยคือภาพมันจะแบบไม่ค่อยไหลลื่นเท่า 4 core เข้าใจไหมก็ไม่ยากเลยก็คือมาปรับนะครับตรง CPU นะครับให้ปรับเป็น 4 เหมือนเดิมเมื่อเราโหลด patch เสร็จแล้วนะครับ เพื่อให้เราเล่นเกมได้อย่างมีความสวยงามและสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยากให้คนมาเล่นเกมนี้เยอะๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลาในการแบบเล่นเยอะอ่ะโอ้แล้วก็เหมาะกับคนทำงานด้วยนะครับ ก็บางคนก็ชอบอะทำงานไปเราเปิดคอมให้มันแบบเปิดบอทไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเล่นเล่นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่หาวิธีเล่นคอมนะครับ หรือว่าพอโหลดมาแล้วเนี่ยไม่สามารถอัปเดต patch เพราะว่าโหลดมาแล้วมันก็ต้องอัปเดต patch เลยใช่ไหมก็แนะนำว่าให้ปรับอ่ะเป็น 1 core ก่อนนะครับ แล้วก็โหลด patch ให้เสร็จเข้าเกมได้ ภาพมันก็จะแบบไม่ลื่นแหละกระตุกนิดนึงนะครับ พอสมมุติมันโหลดเข้าเกมได้ 1 ครั้งเนี่ย ค่อยมาปรับนะครับ ตรงฟันเฟืองเนี่ยให้เป็นCPU core 4 core นะครับ ก็สามารถเล่นได้ตามปกติแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ